โอเคครับ โอเคผมเรียกว่าขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนนะผมก็กลับมาพบกันเดิมกับ DVG Channel กันเช่นเคยผมกับเกม Roblox กันเองเกมมันมีชื่อว่า Shrek in the Back Room นะครับผม โอ้ยระเบิดลงหนึ่งลูก ตอนนี้ผมก็ไม่ต้องใช้ผมก็ปิดเลยนะครับ ปิดเลยนะครับผม แน่นอนครับผม Shrek in the Back Room นะครับ ถ้าดูจาก หน้าปกนี้ครับ Shrek in the Back Room Crafting นะครับผม ถ้าดูจากรูปร่างนะครับ ดูจากหน้าปกนะครับผมเห็นไหมครับว่าอะไร เป็นรูปตัวละครการ์ตูนในวัยเด็กครับผมคือ Shrek นะครับผม Shrek in the Back Room มาดูซิว่าเจ้า Shrek เนี่ย กับใน The Back Room ด้วยอ่า แน่นอนครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราจะไปพร้อมกันนะครับ ก็มาถึงเรา ต้อง คัดนะก่อนเราต้องสับสวิตช์ก่อนครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรา ครับ ก่อนที่จะไปนะผมจะให้คุณผู้ชมนะผมก่อนที่ผมจะเป็นอะไร no clip here no clip ทางนี้ นะครับก่อนที่เราจะไป no clip กันนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการ ผมจะให้ทุกคนนะ ขออนุญาตเตรียมวัตถุเตรียมอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ได้ สวยแล้ว ก็หาเอาลิ้นชักแล้วก็เอาของก็เราก็สามารถผลิตสิ่งของได้ โอเคนะครับผม โอเคครับก่อนที่ผมจะ no clip ไปนะผมให้คุณผู้ชมนะผมทำการกดไลค์ตอนนี้นะครับผมเพื่อเป็นการ เพื่อเป็นการ เพื่อเป็นการเดิมพัน เพื่อเป็นการ เอ่อไม่เสียเวลาแล้วให้ผมให้ผมจะให้คุณผู้ชมนะผมกดไลค์ตอนนี้ครับห้าวินะครับผม อ่ะผมจะให้กดผมจะให้เวลาห้าวิ กดหรือยังครับ กดแล้วใช่ไหมครับ งั้นไปกันเลย no clip ไปเลยนะครับ อ่าและอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้นะผมก็ no clip มายัง back room แล้วนะครับ เราก็จะมาทำการเอ่อ craft นะครับ แน่นอนนะครับผม The Back Room นะครับ เอ่อถูกพูดถึงกันเยอะมากนะครับ แล้วก็อันนี้ผมอันนี้อะไรก็เจอตู้อีกแล้วครับให้เราทำการอันนี้อะไรเฮ้ยปืน เราได้ปืนมาแล้วครับคราวนี้ เจอตัวอะไรก็ช่างนะผมเรายิงหมดเลยครับ มีน้องคนแน่นอนมีน้องคนหนึ่งเขาบอกผมอยู่ว่า แน่นอนครับเพราะว่ามีที่ผ่านมาผมมีน้องคนหนึ่งบอกว่าให้ผม ว่าพี่พี่ Shrek ให้พี่ลองเล่นนี้ดูสิ Shrek in the Back Room นะครับบอกว่ามีแมปใหม่มาแล้วคือ Shrek นะครับเป็นรูปเจ้า Shrek นั่นเองนะครับตัวละครของเรานะครับ ใครที่เคยได้ดูใครที่รู้จัก Shrek เป็นอย่างดีนะครับก็ คอมเมนต์ด้วยนะครับอะไรเฮ้ย ตัวเลข ศูนย์เก้าศูนย์แปดแปด แปลกๆนี่ นี่ว่าจะเป็นรหัสเฮ้ยดีไม่ดีตัวเอ้ยอาจจะว่าจะเป็นโค้ดลับก็ได้นะ พอดีผมไปเจอมาเนาะผมก็ยังสงสัยเหมือนกันว่าเจ้า Shrek เนี่ยนะครับผมเจ้า Shrek มันไปเกี่ยวอะไรกับ เอ่อ Backroom โอ้หลุม มันจะพาผมไปไหนอะ เฮ้ย อ้อไม่ไม่เก่งเก่ง เรามีเก่งมากเลย ตัน ตัน เฮ้ยมีตันแบ็คลิงนะครับ ก็มีตู้อยู่หนึ่ง ล็อกเกอร์นะครับ เราได้อะไร น้ำ น้ำแอลมอนด์ น้ำแอลมอนด์ ผมได้น้ำแอลมอนด์ เอ่อวาร์ป เฮ้ยทางเดิม ครับ แบ็คคุณผู้ชมครับผมก็ตอนนี้มีน้องน้องเขาบอกว่าพี่พี่พี่ลองเล่นแมปนี้หน่อยพี่แมปเนี้ยเจ้า Shrek มานะครับ แล้วเจ้า Shrek มันเกิดอะไรมันมาที่นี่ได้ยังไงนะครับ อ่านะครับผม Shrek นะครับผมก็ แน่นอนครับตอนนี้นะครับผมครึ่งทางแล้วนะครับผมยังตอนนี้นะครับผมมาถึงครึ่งทางแล้วผมยังไม่ได้เจออะไรเลยนะ ไม่เราเราก็ ทางเดือนไอ้ไอ้ไอ้เราไปโดนโดนได้ไหม อุ้ยโดนไม่ได้อุ้ยโดนไม่ได้ไม่ได้ ไปแล้วลืมไป ลืมไปว่าโดนไม่ได้ โอ้โหเลือดเหลือเจ็ดสิบห้าเฮ้ย เฮ้ย เห็นอะไรแป๊บๆอะไรแป๊บๆก็เราก็ อาโย เฮ้ย เฮ้ย อีก เฮ้ย เจอศพอีกแล้ว เฮ้ย มีกล้องเหรอ เฮ้ย กล้อง เฮ้ย นี่เลย อยู่นี่เอง ไปไหน มันไปไหนได้บ้างวะ ได้น้ำ น้ำ อ๋อ อ๋อ น้ำ น้ำแอลมอนด์ไว้เติมพลัง เฮ้ย ป่าแอนนะ มาอะไร นี่ มาแบ็กรูมนี่ยังไม่ได้เจอ ยังไม่ได้เจอ Entity อ่ะ เดี๋ยวลองเช็คดู ยังไม่ได้เจออะไรเลย อืมตายแล้ว คือมันตายแล้วนะครับ โอ้เกือบไปแล้ว ครับ ไปแล้ว ผู้ชมครับ นี่นะครับผมเจอตัว Entity แล้วนะครับ เราวิ่งไล่มานะครับ เดี๋ยวเราจัดการมันก่อน ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมก็โอเคครับไม่ผมก็โอเคครับ ก็ขออย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ